ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ผมมีปัญหาก็ออกเลยครับ
อืมก็อยากแบบเออให้ซ้อมกันได้เพราะเราก็อยู่เหมือนเหมือนเดียวกันเนาะ ก็ ไม่อยากให้มีปัญหาผิดใจกันอะ
แต่แต่แต่ฝั่งฝั่งผมไม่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 มีอะไรครับไม่มีอะไร
มันมันมันเข้าเข้าใจครับไม่มีอะไรแต่ว่าน้องๆแบบของพวกพี่บางบางคนมันก็จะแบบอยากให้มันจบกันดีๆอ่ะเข้าใจไหมรอบหน้าเออเผื่อเราซ้อมกันมากันใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็น ลมชั่ววูบอย่างเงี้ย
งั้นผมก็ฝั่งฝั่งผมก็ขอโทษด้วยครับต่างคนต่างขอโทษกันได้ครับ
อ่าอ่าอ่า รอแป๊บนะน้องน้องน้องมันกำลังมา เป็นไงบ้างหนุกหนุกไหมไปซ้อมหนุกไหม อยู่ฝั่งนี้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  อยู่ฝั่งนี้
ฮัลโหลครับ
ครับผม
ครับคุณตติว่าไงครับ
อ๋อคือผมผมอยากอยากทราบอะครับพอดีว่าเห็น อืมน้องบอกว่ามีปัญหากันตอนซ้อมอะครับผมก็อยากรู้ว่าเออเรื่องเรื่องเกิดจากอะไรเหรอครับ
อ่าตอนนี้อันนี้ผมผมผมก็อยู่ใน
พูดพูดตรงๆได้เลยนะครับผม
ผมอยู่ในวงนัว
ผมไม่ได้อยู่อะตอนแรกอะ
ผมใช่ผมก็ไม่ได้อยู่เหมือนกันครับพอดีผมก็ไม่ทราบเรื่องเหมือนกันแต่ว่า เท่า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 ที่เขาโครงมาครับน่าจะมีการเหมือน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 กวนใส่กันมากกว่าครับจนเกิดเป็นวาทะมากกว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่ทีนี้เนี่ย อ่าน่าจะมีน่าจะมีเกิดขึ้นกับบุคคลหนึ่งก่อนแล้วทีเนี้ย อ่าอยู่ดีๆทางด้านก็มีทางด้านน้องๆของ เอ็น ดี มาพอกลับเข้ามาในไฟเนี่ยก็เริ่มมาเริ่มเริ่มกลับเข้ามาบัฟอะครับอันเนี้ยนะน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าต้นตอเนี่ยมันเริ่มเริ่มจากอะไร แล้วผมไม่ได้ยินด้วยผมเล่นกับคนที่ผมก็เล่นกับคนอื่นปกติอ่ะเป็นคนอื่นตรงนั้นที่ตีอยู่ผมก็ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกัน มันน่าจะเป็นเฉพาะวงเฉพาะส่วนตรงนั้นด้วยครับผมไม่ทราบเหมือนกันว่ามันมีจุดตรงไหนบ้างที่มันเกิดอะไรขึ้นแต่คิดว่าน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 ่าจะมีแบบน่าจะมีกระทบกระทั่งกันทางวาจานิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วน่าจะมีอารมณ์ขึ้นกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ
ครับผม
ใช่แต่ว่าอันนี้ผมก็ฝั่งผมก็ต้องต้องขอโทษด้วยครับถ้ามันมันมัน
มึงกลัวมันทำเหี้ยไรไอต๊อด
ใครไปกลัว
มันมันก็ไม่สบายใจกันทั้งคู่
ผม ผมก็อยากคุยครับจะไปเป็นเด็กทำไมเออาจจะตีเหรอมึงไปพันไปพังกับ
แต่อันนี้มันก็มันเป็นแค่ส่วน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 น้อยๆอ่ะเพราะคนกลุ่มส่วนมากก็ยังตีกันอยู่ปกติตรงกลางถูกไหมล่ะ
คนอื่นดิ เขาเขาเรียกว่าวางตัวครับไอ้โง่
มันก็เป็นแค่แค่แค่ส่วนน้อยอะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันนี้จะต้องทำยังไงดี
อยู่ที่การวางตัว เลื้อนมากๆเขาไม่มีใครอยากมาซ้อมเล่นกับมึงหรอก
ยังไม่รู้เหมือนกันเลยว่าต้นตอทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรด้วยซ้ำอะครับตอนนี้
เออาปุ๊บมีเรื่องไปตีเขา ครับครับก็อ่าบัสบัสบัส
ไม่ครับ
เล่าเล่าให้พี่ฟังหน่อยดิ
ก็ น้องในแก๊งก็ไอ้นิกกี้อะพี่นิกกี้นิกกี้เดฟไอ้นิกกี้นิกกี้เดฟนะนิกกี้นั่นอะ
นิกกี้เดียก็อตนั่นเหรอ
อ่าอ่าอ่า มันมันในนี้อะไรวะมันโดนมันเล่นไม้หนึ่งหนึ่งแล้วมันแพ้มันก็โดนด่าว่าคูแวร์อย่างเงี้ย แล้วก็เลยด่ากันกับไอ้นิกแล้วเสร็จเนี้ยมันก็มาพูดกันในวง แล้วก็เอโอชาก็เลยบอกว่าเอ้ยแก๊งมึงร้อนเฮียอะไรเนี่ย แล้วแล้วมันก็เลยบอก แล้วก็มีคนหัวทองอะแสกกลางบอกว่า
อ๋อ
แล้วเป็นเฮียอะไรโอชาเป็นควยอะไรอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้ผมขอแก้นิดนึงนะไอ้คนที่ชื่อวัดไม้หนึ่งหนึ่งอ่ะ คืออันนะคือเขาตายเขาชนะไอ้เปล่าเนี่ยไม่รู้แต่ที่เพื่อนผมบอกคือเขาแบบเออฮึมใส่อ่ะเหมือนอารมณ์เหมือนเยาะเย้ยอะครับ
อ๋อ อืมคือยังไง <coughs> อย่างเงี้ยนะนะ
ใช่ อ่าใช่ครับประมาณนั้นอ่ะ
อืมใส่
และอีกอย่างหนึ่งที่แบบบางทีบางทีเวลาตอนซ้อมกันอย่างเงี้ยผมแบบคือมันซ้อมแบบ
ไม่มันมันดูเป็นคนโตดีมันดูแบบแก๊งโตเราเราจะแบบไม่เลือนอะเราเป็นผู้ดีอะต้องพูดอย่างนั้นอะ
feel story ถูกไหมครับ แต่พอแบบมีเวลาตายอย่างเงี้ยแบบทางฝั่งคุณก็แบบ ทำเสียงแบบอยู่ในพุ่มอย่างเงี้ยตะโกนบอกกันอย่างเงี้ยแบบเอ้ยกูอยู่ในพุ่มนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือตายแล้วพูดใช่ไหมครับ
คือ ใช่
ใช่ครับใช่มันอันนี้มันมีอยู่ครับ
อืม
แต่แต่อันนี้ก็คืออันนี้ก็คือไม่อันนี้คือก็อันนี้พอพอพอเข้าใจได้มันก็เป็นไอ้มัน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 ระบบมันให้ทำได้แต่จุด
แต่จะแต่จุด ใช่แต่จุดแต่จุดที่ด่ากันอ่ะคือคือตรงนั้นเลยคือคือคือฝั่ง
ไอ้จุดเดือดไอ้จุดเดือดเนี่ยผมก็นั่นแหละแต่
อืม
ฝั่งฝั่งคุณอาฮึมมา แบบเหมือน
อืมอืม
ส่วน
ชนะแล้วแบบพอตีตายก็เออแบบเออ
ใช่ ส่วนหลังจากจากที่จากที่บัสบอกมาก็น่าจะเป็นเหมือนตอบมาตอบกลับมากกว่าครับเหมือนแบบสวนมาเนาะ
อ่าก็ผมว่ามันก็ไม่ได้มันก็ไม่ไม่มีอะไร
ใช่ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมากครับไม่ได้มีอะไรมากมันก็คือตามตามอารมณ์เพราะว่าอ่าโอชาเขาก็น่าจะได้ยินมาจากเพื่อนว่าเฮ้ยกูอ่ะโดนมาแบบนี้
มากเนาะ อ๋อโอเค
อ่าเขาก็เลยมาปะมาพูดใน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 ตอนที่แทงกันอยู่กับน้องอีกคนนึง
เรื่องเกิดจากอา
ซึ่งน้องอีกคนนึง
ใช่ใช่
หึม
ก็ไอ้นั่นก็ไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วแล้วแบบเอ้ยแล้วทำไมมาเป็นอะไรใส่กูวะ
เดี๋ยว
feel นั้นอะงงน้องก็งงน้องก็เลยสวน
ใช่แล้วในไฟท์ก็มีการมีการพูดบอกชิวชิวไหวชิวนู่นนี่ชิวอะไรแบบเนี้ย
ไหวชิว
ไหวชิวไหวชิวอะไรอย่างเงี้ยเออ
มันก็ มันก็ ผมว่ามันก็อันนี้
<laughs> แหลมจัดเลย
ผมไม่รู้
ผมเข้าใจ
อะน้องเราอะ
นะว่ามันถือเป็นคำบัฟคำบัฟหรือเปล่าสำหรับทาง
ได้แหละมันก็
SMD แต่ แต่ถ้าเป็นการซ้อมอ่ะมันผมไม่รู้สิมันแล้วแล้วแต่คนมองอ่ะถ้าถ้าผมทำใส่ทาง SMD เอ็ม ดี ร้อนไหมครับ
มันมันก็มีอารมณ์เกมทั้งคู่อะผมว่านะมันก็ทำ
ใช่ใช่
เรื่องอารมณ์เกมแต่ว่า
ผมมองว่าส่วนตัวผมคำว่า
ใช่
อืม
ชิลไหวชิลมันมันก็เหมือนกับว่าปลุกใจให้เพื่อนดันขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืมอืม
ไม่เป็นไรบัส
มันก็
ในส่วนตัวผมนะมันอืมแต่ในมุม
ในมุมมองเขาอาจจะไม่ใช่ไง
อ่าฮะ
มองคนผมก็เข้าใจไม่ต้องทั้งสองมุมมองอ่ะ
มันใช่มันหลายมุมมองครับหลายมุมมองแต่ว่าถามว่าส่วนโดยโดยโดยส่วนรวมแล้วว่า
อืม
เออแล้วแล้วเนี่ยแล้วแล้วแล้วตัวผมโดนอ่ะคือฆ่าผมแล้วก็บอกว่ามันไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อืมคำนี้เหรอ
ครับผม
ใช่เหรอ
ผมผมไม่ได้จิตอ่อนนะผมไม่
บ้านเราพูดเหรอน้อง
ไม่รู้พี่ส่วนตัวผมผมไม่ไม่ได้เจอนะ
ได้สวนด้วยนะ
ไม่แต่
คือคือว่าได้ยินคำว่าอะไรนะ
เพราะผมก็โตอยู่ตลอดเวลา
มันมันไม่มีเหี้ยอะไรเลย
โอ้โห
ผมเล่นปืนไงครับผมตาย ใช่ผมผมโดนมันไม่มี
โอ้โห
ผมว่า
มันไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เขาก็น่าจะพูดจริงแล้วพี่เราขอโทษเขาไหม
เออ มันก็น่าจะพูดจริงแหละโอชาบอก
<laughs> ใช่
เออ นั่นแหละครับก็
มันก็ต้องทั้งคู่มากกว่าหรือเปล่า เพราะว่าต่างคนต่างมี
ใช่ต่างคนมัน
คารมเหมือน
มันก็ทั้งคู่อะครับทั้งคู่ครับคุณต๊อดผมมองว่ามันก็ทั้งคู่อะครับมันก็เป็น
เหมือนกันอะ
มันของ
ครับครับ
จริงๆมันอารมณ์เกมมันไม่เป็นไรครับใช่
แบบนี้มันตบมือตบมือข้างเดียวไม่ดังเนาะของแบบนี้มันมันต้องสะทบมันก็ต้องกระทบกระทั่งกันอยู่แล้วยังไงก็
ครับครับครับเข้าใจ
ก็เลยมีอะไรพูดเปล่า
เออ
ไม่เนี่ยไม่ถ้าอยากฟังเหตุการณ์จริงๆเล่าให้ฟังให้คนชื่อดักกี้เทียก็ได้คนนั้นเขาหยุดเขาก็เป็นคนด่าใช่ไหม
ผมก็
ทีเนี้ยผมจะเล่าฟังผมให้ฟังคือตอนแรกอ่ะคือผมตายใช่ไหมแล้วก็ฝั่งเขาอ่ะก็เอาผมออกไป แต่ทีเนี้ยน้องผมก็มาเจอก็มาช่วยยิงชุบผมขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วแล้วทีเนี้ยเหลือน้องอ่ะวัดเวทกับคนชื่อ
วัดเวท
เป็ดอะหนึ่งหนึ่ง
เวท
แล้วน้องผมมาชนะใช่ไหมแล้วผมก็สวยน้องและไอ้นิกกี้ก็หึมแล้วเขาก็พูดบอกว่าฮึ่มคุยเลยแค่เนี้ยครับแล้วก็ยาวเลยแล้วก็ด่ากัน
วัดเวท
อืมก็นั่นแหละครับก็
ใช่ใช่ครับ
อืมอืมอืม
มันก็มันก็เหมือนมันก็เหมือนเย้ามันก็อ่ามันก็เหมือนเย้ายวนกันอีกคนนึงก็ร้อนอยู่แล้วอีกคนนึงก็นี่มันก็มันก็อย่างที่ผมบอกครับ
อารมณ์อารมณ์ในเกมนั่นเนาะ อืมอืม
มันก็กระทบกระทั่งทั้งสองฝ่ายผมมองว่ามันก็ผมก็ยังไงก็อย่างที่บอกครับฝั่งผมก็ขอโทษด้วยไม่อยากให้มัน
เข้าใจเข้าใจ อืมเหมือนกันครับเหมือนกันเนาะ
คือคนอื่นคือใช่เพราะคนอื่นตรงกลางคนอื่นที่เล่นกันปกติเขายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็เราก็ยังตีกันปกติเหมือนเดิมแต่มันก็เป็นแค่ส่วนส่วน
บัตรพี่ให้เองโชว์
ส่วนไฟย่อยๆเล็กๆที่ไม่กี่คนเองที่มันเกิดอาการเอ่อเกิดอะไรตรงนี้ครับแต่ผมมองว่า
ขอโทษไปต่างคนต่างขอโทษ
สุดท้ายแล้วยังไงก็ผมก็ฝั่งต้องฝั่งเทียก็ต้องขอโทษด้วยครับใน
อืม
เหมือนกันครับทางทาง
ในตรงนี้เนาะ
เอ็ม ดี ก็ต้องขอโทษนะครับเพราะว่าอาจจะน้องๆในแก๊งผมสี่สิบคนไอ้สามสิบสี่สิบคนผมไม่สามารถคุมได้ทั้งหมด
อืม
ใช่ควบคุมได้หมด
ก็ขอขอโทษด้วยกันครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเพราะว่าผมก็เห็นอยู่ว่าทางทางทางผู้ใหญ่ฝั่ง
เยสหมอบัตร
เอ็ม ดี ก็วิ่งไล่ตะโกนว่าน้องๆอยู่ว่าให้หยุดให้หยุดเหมือนกันก็พอกันครับก็ถือว่า
อืม
มันก็เป็นเรื่องกระทบกระทั่งกันปกตินิดๆหน่อยๆก็ถือว่าอย่า
รอบหน้าเผื่อเรามาซ้อมกันอีกเนาะในเมืองอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเล่นซ้อมกัน
ใช่ผมไม่อยากให้มันมีปัญหามันละมันมีปัญหามันมามันมาแบบเจือปนอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้มันก็คือจบแล้วจบแล้วขอโทษขอโพยกันไปดีกว่านะครับ
ในเมืองอะไรเงี้ย ใช่ เพราะเราก็แบบว่าแบบไม่ได้มีอะไรกันมามาตั้งแต่แรกถูกไหมเราก็ดีด้วยกันมาตลอด
ใช่มันไม่มีอะไรมาใช่ครับใช่ใช่
ก็คืออาอาจจะมีเหตุการณ์เรื่อง story อาจจะมีบัฟอาจจะมีเครื่องกันแค่เออแต่ก็จบไป
ถูกต้องครับถูกถูกถูกแค่แค่นั้นแต่ใช่ครับแต่ว่าพวกผมก็อย่างที่รู้ครับพวกผมจบก็ผมก็จบครับแค่นั้นเองจบแล้วก็จบเลย
โอเคโอเค
ครับผมยังไงก็ยังไงที่ก็ขอโทษด้วยครับที่ทำให้ ไม่สบายใจนะครับ
ครับเหมือนกันครับครับ
เช่นกันครับเช่นกันเช่นกันนะครับ
ยัง เอาไว้เอาไว้มาเล่นเล่นกันใหม่นะครับไว้เล่นกันใหม่ครับครับได้ครับผม
ขอบคุณครับ สามารถซ้อมกันใหม่เนาะ ครับครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับ ไปไปหมูเฮา airdrop ดิ
มา
ปรับแม่ง
บัสจะเล่นจะถึงกิจกรรมแล้วอ่ะจะเล่นกับแก๊งอะไรอ่ะ
เอาไอ้บัส
ไม่หนึ่งพี่ไม่หนึ่งไม่หนึ่งเอาเอโอชาก่อน
โอ้มึงมึงไม่ดู จุดเกิดไปมาของมึงเลยนะไอ้อ๋อ
เดี๋ยวได้โอชามีผมแล้วว่ะ <laughs> ดูผมมันอะ
มันบอกมันไม่ใช่ผมเป็นสักสักคิ้วสักสามมิติ
เออเล่นกับฮิโรชิครับพี่ต๊อบ
ฮิโรชิไอ้ฟ้าบอกว่ามันไม่เล่นสามสิบมันจะหาวจะเล่นสี่สิบ
เอางี้ไหมพี่
ห่าวไง ของฟรีห่าวอยากอยากเล่นสี่สิบปืนฟรีเกาะฟรีเพนฟรี
เอ่อแต่ผมที่ผมมองที่ผมคิดถ้าไม่มีคนเล่น ก็เราต้องหาคนขึ้นมาพี่ไม่ก็มีแค่รายลักษณ์แล้วแค่นั้นแหละ แต่ผมมองว่า
อยากได้อยากไม่อยากได้เหรียญชัวร์ๆไม่อยากให้เขาได้
ยากนะ ใช่ผมอยากได้เหรียญชัวร์ๆผมมองเหมือนกัน ไอเรื่องเรื่องเรื่องที่ว่าพี่
แก๊งเทียมีแล้วนะแก๊งเทียตีกับอะไรอะไม่รู้อะบอลเทนไหมบอลเทนมียังบอลเทน
เออ เออบอลเทนก็ได้นะ
บอลเทนเล่นกับเทีย
อ้าวชิบหายแล้ว
เออ
เราต้องหาเนี่ย หาดิบัส
หามีโนมันนี่ไงโนมันนี่เล่นยังอ่ะ
โนมันนี่เหรอยังไม่รู้ว่ะมีแก๊งอะไรเล่นกันบ้างวะ
โนมันนี่เหมือนเมื่อวาน
อ่ะเดี๋ยวผมเปิดแชทข่าวให้
เอออ๋อยังยัง
มันเลื้อนมันมีเด็กน้อยมาพิมพ์
ไม่มาเล่นมันมีกำหนดถึงวันไหนพี่
สิ้นเดือนนะ
สิ้นเดือนก็ยี่ห้าเออไม่ดิที่จริงอะที่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่รอน้องๆกลับมาแล้วเล่นไม่ใช่นะคือยี่ห้ามันปลดใบคือเราจะเป็นวันพักผ่อนแล้วไง
ใช่ใช่
เพราะว่ามันมีหลายๆคนที่ต้องกลับบ้านไปหาพ่อแม่ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมองโดยรวม
ฮัลโหลครับโทษครับโทษครับฟ้าอยู่ไหมครับพอดีฟ้า
เฮ้ย เนาะ นี่นี่ไงอยู่เนี่ย
มาปล้นน้องอ่ะอยู่ไหมครับ
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม
พี่ฟิล์ม
พี่ฟิล์ม
ว่า
สามสิบสามสิบได้ไหม
เออ น้องพี่ก็อยากไปพัก
เล่นสี่สิบ
เออน้องๆมัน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 มีไปพักผ่อนนะ
ผ่อนเหมือนกัน
แต่พี่มีสามสิบสี่คนนะแต่ว่ามันมัน
เออ
มันออกไปพักกันประมาณ ห้าถึงหกคนอ่ะพี่ก็ขอได้แค่คนสองคนให้ครบสามสิบก็ยังดีอ่ะ มันก็ได้หนุกด้วยมันจะได้แบบเออมีสลับกันแพ้สลับกันชนะ
พี่ไปเล่นกับอะไรรักก็ได้หรอกครับ
โอ้
โอ้ก็แล้วแต่เถอะไอ้เหี้ย
โหมึงเล่นไหมล่ะพี่ฟ้าเอ้ย
เอ้า
มาเล่นกับพวกผมไม่ได้หรอเขาไม่ได้กลัวครับแค่เหนื่อยๆ
เอ้ากลัวเขาหรอ
เออ
ขี้เกียจเล่น อยากเล่นกับพี่สายฟ้าไงคิดถึงไงคิดถึงพี่ชายน้องชายตัวเองไง
อ๋อเออ น้องมันอยากเล่นไง
เล่นด้วยกัน หรือว่าพี่กลัว
ไม่ได้กลัวมันก็อยากเล่นกันทุกคน
น้องๆพี่ไม่อยากเล่นทุกคนหรอกผมเชื่ออยากกลับบ้านไปหาพ่อแม่
อ่าถามน้องๆสามสิบได้ไหมน้อง
อยากครับอยากครับผมอยากเล่นสี่สิบ
เออเห็นไหมล่ะ
ฮัลโหล
ฮะ
จาเป็นไรจาตัวแหลมเนาะ
สล็อตมันเต็มครับสี่สิบสล็อตมันเต็มสี่สิบครับ
เออ
เราติดแหลมนะเราติดได้
ดีไหมเฮ้ย
ได้ได้ได้
สามสิบได้ไหมน้องชาย
สามสิบไปเถอะพี่
สำหรับพี่มันมีสามสิบสี่คนไปดูในรายชื่อสภาก็ได้สามสิบสี่แต่ว่ามันมีกลับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยพี่ขอไปเล่นแอดดอก่อนพี่
อีกแล้วปัญหาเยอะนะแลดูแบบมีไฟเนาะ
เออแล้วแต่ถ้าจะเออ เมินกันจัดเลยแบบมาคุยก็แบบหนีไม่อยากคุยด้วย
เออ
เดี๋ยวไปคุยที่แลนด์พี่เดี๋ยวไปคุยที่แลนด์
ดีเนาะ มายกพวกมันเลยป่ะเนี่ยที่แลนด์อะ
ซัมซัม ซัมแกบอกดิไอ้ฟ้าไอ้ขี้เก๊ก
ใครนะบอกอะไรนะ
ไอ้ไอ้สายฟ้าไอ้ขี้เก๊กแล้วผมจะคำไหนเลย
ไอ้สายฟ้าไอ้ขี้เก๊ก
ฮะ
ตบจี้
ฮะ
เออเออเอองงดิงงแต่ตาแตกเลย
เออ
เออแก๊งโตอ่ะแก๊งโตอ่ะแก๊งโตไปไหนอ่ะ
เอาไปชวนไรลักษณ์ไว้ก่อนเผื่อไอ้ฟ้ามันไม่เล่นก็ไปเล่นกับไรลักษณ์
โหพี่เล่นเขาเล่นนะเขาหาคู่อยู่ผมคุยกับเขาแล้ว
ใช่เหรอ
พี่พี่แค่ไปสะกิดปุ๊บเล่นเลยครับเล่นปั๊บอย่างนี้เลยพี่ผมไปคุยกับเขาเขาบอกเขาบอกว่าว่าปะสี่สิบสามสิบก็ได้น้องพี่ให้เองสี่สิบ
โอ้โห ของฟรี
แต่เมื่อวานพี่อยู่ในเมืองนะเหมือนเหมือนไร
ใช่เหรอ
อืม
ลักษณ์จะมีลี่นะ
มีมีกับโนมันนี่ไง
เออไม่มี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 ผมดูแล้วอันนี้ผมรู้รู้ลึก
เออแล้วเขามีอะไรกันมีกันโนมันนี่อ่ะ
เออเขาไอ้นี่ไง เขา เขาแบบมีปากมีเสียงไง
อ่า
เขายื่นข้อเสนอให้ด้วยว่าถ้าถ้าตีตอนนี้แก๊งไม่แตกตอนหน้าเขาบอกเงี้ย
ไม่
โอ้โห
ไม่อยู่
รับได้อยู่ไหมครับ
เออเล่นกับไรลักษณ์ผมว่า
โหลโกเพื่อนบัสอยู่ปะ
ผมว่าเล่นกับไรลักษณ์ก็โอเคนะเขาก็มีแต่คนใหญ่เขา
ก็ลองเล่นนะพี่ผมมองว่าผมก็ไม่ไม่นั้นดีกว่านะ
เออมันก็ไม่อะไรอ่ะ
มันก็ไม่ได้เออมัน อีกอย่างอะผมว่าไม่ลองก็ไม่รู้นะพี่เนาะ
อืม
ผมว่ากลัวเขาไปก็ไม่ได้อะไรเว้ยมันอยู่เมืองเดียวกันอะสุดท้ายก็ต้องเล่นกันอยู่วันวันหนึ่งอะ
ถูก
ไม่อยากเล่นแบบกลัวๆด้วยอยากชนแบบเต็มที่อะ
ถูกถูกถูกน้องถูก
ถูกพี่ถูกถูกเยี่ยม
จะมาเมินเท่าเด็กเราได้ไงวะมึงดูเด็กเราเนี่ย
เออไอ้เหี้ย
หน้าแลนเพียบ เห็นไหมล่ะ
เย็ดยืดโอ้โหผู้หญิงเต็มเลยพี่นี่ผัวเมียใครเต็ม
<laughs> ไม่รู้ก็เด็กเราปัญญาอ่อนอย่างเงี้ยก็เลยแบบชิลแบบเออดีแล้วมันก็ดีอย่างหนึ่งอ่ะ
เออ
อ่ะนอกจากไรลักษณ์แล้วใครอีก
ไม่มีแล้วหมดแล้วทั้งประเทศมีคู่มาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวกูถามคนดูแบบ คนดูครับมีแก๊งอะไรอีกพิมพ์หน่อย
ยักไม่รู้ไปตกลงกันตอนไหนเฮีย
เล่นเอาเหรียญชัวร์ๆคนดูบอกว่าเล่นเอาเหรียญชัวร์ๆไหมหรือเอาเหรียญไปให้เขาชัวร์กว่า
อ๋อไรลักษณ์เข้า
ไม่ก็ลองคุยตกลงกับเขาไม่ล่ะพี่แบบเล่นร้อยใบ
ได้เหรียญคูณสองนะกูบอกก่อน
เราเอาสักเก้าสิบบูเขาเอาเราสักร้อยบูอย่างเงี้ยแบ่งกัน
ไรลักษณ์น่าจะเข้า airdrop นะ
นะพี่พี่ตอน
อืมรอรอมากันได้ครับ
คุยดีกว่านะผมมองว่าถ้าคุยได้ถ้ามันได้อย่างนั้นก็โอเคนะ
อืมสามสิบด้วย
ดีกว่าไม่ได้เลยเลยนะ
ดีกว่าไม่มีคู่แล้วเราไม่ได้เล่น
น่าจะเข้า
เออ
เฮียอะไรสักอย่างอ่ะแพ้ชนะช่างมัน
ใช่เราไม่ได้ของนะแบ่งอย่างน้อยแบ่งกันแต่เอาสุดท้ายเราไปบอกไรลักษณ์ไรลักษณ์ก็ต้องยอมเราเพราะว่าไรลักษณ์ก็ไม่มีคู่เล่นดีกว่าเขาไม่ได้ของถูกปะล่ะ
ถูกยิ่งของฟรีเล่นฟรีอะไรฟรีด้วย
เออ เออสุดท้ายเราก็ต้องเอาของ
กฎมันไม่ได้เล่นได้แค่สี่สิบใบนะมันขั้นต่ำสี่สิบใบ
อืม
ฮะ
เออขั้นต่ำสี่สิบใบนะ
ใครจะมีเงินขยันทำบูอ่ะพี่ เขาไม่ได้แจกบูนี่
เออ
ก็ทำไปเลยร้อยใบอ่ะเอาไปวะ
เออ
ร้อยใบอ่ะผมว่าโอเคอ่ะ เอาปืนเก็บให้หมดอ่ะแล้วเล่นแบบปกติอ่ะ
ลากไปเอาปืนเก็บอ่ะปืน
เออ รถไอ้ที่นี่แรงจริงพี่
แก๊งแก๊งบอลเทนอยู่ไหนวะ
วันเทนเดี๋ยวผมโทรให้ได้นะ
ได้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  บอลเทนนี่เล่นกับเทียแต่ลองถามกับเขาดูก่อนไหมว่าเล่นกับเทียจริงหรือเปล่า
ผมโทรหาแต่บอลเขาอยู่
นมผงได้เขาบอกว่านมผงได้ชัวร์
เอา
อัลฟา
อัลฟามีคู่ไปแล้วเนี่ยอัลฟามีคู่ตีไปแล้ว อัลฟาตีกับอะไรเนาะ
ครบ ห้าเอ็ม
เขาไปเล่น airdrop กันหมดเลย
ซัมเมื่อย ซัมเมื่อย
หืมหืม
ทุกทีเขากี่โมงอะ
ทุกทีเหรอช่วงนี้ก็ เย็นเย็นน่ะเย็นเย็นแบบ
วิ่งตาก้าป่ะพี่วิ่งตาก้าป่ะ
สิบเอ้ย
เออวิ่งวิ่งแซบดีกว่า
หกโมง
วิ่งตาก้าน่าเล่นนะสามสิบสามสิบ ให้เขาสี่เลยนะเราสามก็ได้นะผมว่าไหว
โอ้โหจะประมาทน้องขอโทษครับ
เราเหมือนพวกปีศาจอะ เราเหมือนไม่แต่เราเหมือนพวกปีศาจนะ
ใช่เหรอ
ใช่ดิรออะไรเราเหมือนพวกปีศาจนะตอนเนี้ย เราเราเห็นว่าตอนซ้อมอะพี่ได้ยินว่าเวลาเราผมพูดอะปุ๊บทุกหูซ้ายหูขวา ไม่ค่อยจะฟังกันเท่าไหร่
แก๊งอะไรอีกวะเขาบอกว่า D I E X คืออะไรวะ D I X เหรอ
ไดเอ็กไงไดเอ็ก ไดเอ็กมีคู่ยังอ่ะ
D I X
โหดนะอันนี้โหดนะพี่ไดเอ็กนี่โหดมากเลย
นมผง S อ่ะอ่ะอ่ะ
สายโหดอย่างนี้แหละ
อัลฟาอัลฟา
อาฟ้ามีคู่แล้วผมคุยกับพี่พี่เขาแล้ว
เหมือนหาเหรียญมาคืนเขาอะเล่นอะ
<laughs>
แต่ดีรอบหน้าเขาจะกล้าให้เรายืมไง
ใช่ แต่ธีมคิดว่านี่สวยนะ
ใช่
ยังไม่สวยจัดเลย
แต่เขาก็อันนี้ลงในพวกหิมะนี่ใกล้วันเขาก็เอาลง
แต่ผมจำได้นะพี่ต๊อดตอนที่สตาร์ทาวเปิดแรกๆอ่ะผมมาตอนนั้นหิมะตกเลยปะใช่ปะผมมาผมมาเล่นเจอพี่ด้วย
อืม เฮ้ยเป็นไรมากไหมครับไม่เป็นไรมากเนาะ
พี่เจ็บบ ตายไหม
ไม่ตายหรอกเขาไม่เป็นไรมากหรอก
ตายพี่เขาขอพูดมา
ไม่ใช่พี่ชายไม่เป็นไรมากไหมครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เอาโยชาขอพูดมา
ขอโทษครับ
โทษครับโทษครับ
ครับ
ไอ้บัสรถมึงปะเนี่ยเฮ้ย
ไม่ใช่พี่
รถน้องผมเปล่าครับพี่
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อโทษครับเหมือนรถเราเลย
แต่ค้าอยู่เนาะไม่ใช่อยู่พี่ไม่ใช่
เราครับไดเอ็ก
ไดเอ็กป่ะครับ
ใช่พี่ใช่พี่
อริออนอยู่ปะ
ไดเอ็ก ไดเอ็กมีมีคู่เล่นยังฮะ
มีมีแล้วครับพี่
แก๊งอะไรครับ
ใช่ครับ
น่าจะรอทางโดมันนี่ confirm อีกทีนะครับพี่น่าจะเป็นโดมันนี่
อ้าวโนมันนี่ก็บอกว่ารออีกแก๊งหนึ่งไม่ใช่แก๊งเรา
เขาเขาบอกว่ารอไอ้ผมอ่ะไอ้เขามาชวนผมใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว confirm ให้อีกทีหนึ่ง
แต่เขาก็บอกพี่นะว่าไม่ใช่เล่นกับแก๊งเราพี่ก็เลยถามว่าเอองั้นไปช่วยได้ชวนไดเอ็กดีกว่า
อันนี้ไดเอ็กก็เล่นกับผมแทนนะปะสามสิบสามสิบ
อันนี้
ของฟรีอะไรฟรีน้องแพ้ชนะช่างมัน
เออช่างมันเถอะเล่นขำ
ไม่มีไม่มีแบบย้ำอาวุธแล้วก็ไม่มีแบบใบกันแน่นอนครับ
ๆใช่ ใช่ใช่ใช่ดีกว่าเล่นแล้วไม่ได้อะไรไม่ดีกว่าไม่ได้เล่นนะ
ไม่มีแน่นอนครับ story ใบเหลืองใบแดงไม่มีครับเพราะว่าไม่ได้รับ
ไม่ไม่
อ่าเดี๋ยวอันนี้ต้องไปบอกแก๊งก่อนครับต้องไปบอกแก๊งก่อน
นานไหมครับนานไหมครับ
เดี๋ยวผมบอกให้ครับเพราะว่าแก๊งเขาคุยกับแก๊งโนมันนี่ไว้อะผมไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวพี่ซ่อมไม่ต้องลง
โอเคครับ
โอเคให้ผมตามไปได้เลยไหมครับ
คือยังไงนะครับ
ตามไปคุยได้เลยไหมครับ
เดี๋ยวจิมิลองโทรโทรหาดิออนดูอยู่ปะ
หรือว่าต้องเป็นวันอื่น
เขาแจก A A E M P A zero point ป่ะ
ไม่แจกพี่
เออกูงงกูติดคำว่า
จิมิ
zero point ว่ะ
ต่อดิออนดิ
แก๊งดัดอะพี่ดัดอยู่ปะ
E M
ไม่เห็นดัดเลยช่วงเนี้ย
ดัดเขา ดัดเขาไม่อยู่เลยนะครับ
ยุบไปอะ
ที่ว่าเขาเรียกว่า E M P หรือ zero point นะ E M P ใช่ไหม
อี เอ็ม พี พี่
เออกูติดคำว่า zero point ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอที่แรงก็ได้พี่เขาน่าจะ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับเฮ้ยได้หนึ่งแก๊งละหาแก๊งอื่นมาอีก
กำลังจะมา
เราก็น่าเล่นนะพี่ประสบการณ์เล่นอะไดเอ็กนี่ไฟโหดพี่ผมยอมรับเลยว่าโหดจริงไม่อวย
แก๊งอะไรอีกคนดูแก๊งอะไรอีกแก๊งอะไรอีก